ธามณิโชติรโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต
สิอายุทัตวาพลังวานังสุขันจะปฏิปานาโต ทีขายุยาสวาโหตุยาตยาตุปปัจจติ
ภวตุสัพ
มังคล
ตัวยกขึ้นเหนือหัว บูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม ถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงไปพระนิพพาน ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แพ้วบ่วงมาร ขอให้พบสวรรค์นิพพานในอนา
เจ้าสำนักเจ้าอาวาสตลอดทั้งพระมหาเถรานุเถระ มัชฌิมนวกะทุกรูปทุกนามด้วยความเคารพ ขอความสุขความเจริญในศีลในธรรม จงบันดามีแก่ท่านพุทธบริษัท ชาวบ้านใหม่ท่าคุ้มตลอดทั้งบ้านใกล้เรือนเคียงทุกบ้านทุกหลังคาเรือน ปากคุ้ง ปากคุ้งขออภัยคุณโยมนะ วันนี้เราก็ได้สละนับปริมาณไม่ได้ เพราะว่าความตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน ได้ทราบข่าวว่า วัดใหม่ปักคุ้ง นะได้จัดงานปริวาสกรรม มีพระภิกษุสงฆ์ที่เข้าร่วมโครงการ100 กว่าชีวิต ตลอดทั้งบรรดาญาติโยม นะที่เข้ามาห่มขาวนุ่งขาว ก็มีจำนวนมาก นะจึงได้สละทุนทรัพย์ นะได้สละจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม นะน้อมนำมาใส่บาตรแต่ละเช้า ถึงจะไม่มีผู้คน นะที่เข้ามาทำบุญมากมายก็จริง แต่ใน นะความตั้งจิตตั้งใจของบรรดาญาติโยม ได้ประกาศคุณงามความดีให้ก้องทั่วโลกโลกา เพราะว่าการทำดีนั้นเป็นที่สรรเสริญของเทวดาทั้งหลาย เป็นที่ยกย่องของมนุษย์ทั้งหลาย นะยิ่งพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อของเรา น่าจะได้ทำการ หล่อองค์พระประธาน นะที่จะเอาประดิษฐานที่พระอุโบสถ ที่กำลังก่อสร้าง นะเพื่อที่จะใช้สถานที่ตรงนี้ ปฏิบัติกิจของสงฆ์ บรรดาญาติโยมได้ยินต่างก็ได้มาจับจองเป็นเจ้าภาพ นะในการเททองหล่อพระ ในวันที่ 30 นะที่จะถึงนี้ ก็จึงขอประกาศเชิญชวนคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่าน นะชาว บ้านใหม่ปักคุ้งของเราตลอดทั้งบ้านใกล้เรือนเคียง นะที่มาทำบุญในเช้าวันนี้ เมื่อท่านได้รับประทานข้าวปลาอาหารอิ่มหนำสำราญเสร็จสรรพเรียบร้อย เมื่อเดินทางกลับไปบ้านนะคุณโยมนะช่วยเป็นกระบอกเสียงกระบอกศรัทธา ให้กับพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระอธิการบุญหลาย นะว่าท่านจะมีการเททองหล่อพระองค์พระประธาน เพื่อจะประดิษฐานในพระอุโบสถนะที่กำลังก่อสร้าง เพื่อจะใช้พระอุโบสถหลังนี้ นะทำกิจของสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็น นะวันที่พระมาลงปฏิโมกข์หรือจะเป็นสังฆกรรมบวชพระลูกพระหลานบวชลูกบวชหลานบวชเณร เราก็ต้องใช้อุโบสถ นะซึ่งเป็น สิ่งที่ดีงามในวัด ใหม่ท่าคุ้งของเรา นะซึ่งบรรดาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญ ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ก็อย่าลืมกลับไปบอกลูกบอกหลานนะโยมนะ หรือท่านใด นะที่อยากจะจับจองเป็นเจ้าภาพเจ้าของทองแท่ง นะซึ่ง มีเจ้าหน้าที่ ที่ประชาสัมพันธ์ นะก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะโยมไปติดต่อสอบถาม นะที่หลวงพ่อของเรา ท่านก็นั่งคอยรับสายบุญสายศรัทธากับบรรดาญาติโยม นะไม่ว่าจะเป็นอำเภอวัฒนานคร นะหรือจังหวัดสระแก้วของเรา ที่ได้ทราบข่าวนะก็ จะมามากหน้าหลายตามาเพื่อจะ ร่วมเททองหล่อพระองค์พระประธาน เมื่อองค์พระประธานได้เททองได้เทหล่อเสร็จสับเรียบร้อย ก็จะนำขึ้นประดิษฐานที่หน้าอุโบสถหลังใหม่ เพื่อที่จะให้บรรดาญาติโยมนั้นได้นำดอกไม้ธูปเทียนได้เคารพสักการะกราบไหว้ เป็นพระคู่บ้านคู่ นา เมืองของเรานะเพราะว่าการที่เราได้สร้างพระองค์ใหญ่ ประดิษฐานเอาไว้ณที่วัดใหม่ท่าคุ้ง ก็เท่ากับว่าเราได้สร้างอานิสงส์อันยิ่งใหญ่คุณโยม อานิสงส์ของการเททองหล่อพระเกิดชาติหน้าชั้นใด ก็จะไม่มีคำว่าอดว่าอยากคำว่าจนยากจะไม่เกิดขึ้น ไปที่ไหนมาที่ไหนก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์ น่าจะไปที่ตกระกำลำบากบุคคลผู้หล่อองค์พระองค์ประธาน ก็เพราะฉะนั้นบรรดาญาติโยมที่มีส่วนร่วมในการเททองหล่อพระองค์พระประธานองค์นี้ ถ้าเราเทของการทำบุญนะซึ่ง ในช่วงนี้พระพุทธศาสนาของเรานะก็เดินทางมาถึง 2,500 600 ปีนะเพราะฉะนั้นบรรดาญาติโยมนะที่ได้เททองหล่อพระสร้างองค์พระประธานไว้ ก็จะเป็นผู้ที่นะเกิดในเททองหล่อพระในวันที่ 30 มกราคมที่จะถึงนี้หลังจากที่พระคุณเจ้าได้ออกอภานกรรม ท่านก็จะร่วมกันอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ร่วมกันปลุกที่มาในวันนี้นะเมื่อกลับไปบ้านแล้ว นะก็ช่วยเป็นกระบอกเสียง ให้กับทางวัดใหม่ท่าคุ้งของเรานะโยมนะเพราะว่าพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อของเราจะมีการบูรณะในเรื่องพระอุโบสถที่กำลังสร้างยังไม่เสร็จและก็จะมีการเททองหล่อพระ ก็เนื่องด้วยจตุปัจจัยค่าใช้จ่ายทั้งหมด ที่จะนำมาสร้างอุโบสถ